สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel Gunplaman นะครับแล้ววันนี้ผมก็เล่น ของใหญ่เลย PG Strike Fighter นะครับหรือ Strike Gundam นั่นเองนะฮะตัวนี้ สเกล1:60นะครับ เป็นงานก๊อปของบันไดมาแบบทั้งดุ้นเลย นะทั้งกล่องทั้งข้างในนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ กล่องมันก็หน้าตาแบบนี้นะมี ตรงนี้นิดนึง ด้านอื่นก็ไม่มีนะครับด้านอื่นจะเป็นตัวหนังสืออย่างเดียว นี่ผมให้ดูรอบๆกัน นะครับตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา 2,100 บาท ถ้วนนะครับเท่าที่ดูตามเว็บไซต์ตอนนี้มันน่าจะราคาประมาณ 2,200 นะฮะแต่ของเนี่ยขาดตลาดแน่นอนช่วงนี้หากันไม่ได้ แต่ไม่แน่นะครับที่สะพานเหล็กอาจจะยังมีอยู่นะผมไม่ได้ไปเดินนะครับทีนี้ผมก็เลยซื้อต่อเพื่อนในเฟซมานะ ซึ่งนอกจากผมจะมีตัวนี้มาแล้วและถ้าไม่มีตัวนี้มามันก็จะแปลกๆใช่ไหม มันก็ยังมี SkyGrasper นะครับหรือที่เป็น Elf Strike เป็นแพ็คหลังของมันมาด้วยอันนี้ผมก็ซื้อต่อจากเพื่อนในเฟซเหมือนกันแต่คนละเจ้านะสองกล่องนี้คนละเจ้าก็ใช้เวลาหาพอสมควรเลยนะตอนนี้ผมก็ได้มาในราคา720 บาทนะครับ แล้วก็ มี decal อีกอันนึง70 บาทผมก็ไม่น่าซื้อ decal เลยเพราะในกล่องมันก็มี decal มาแต่เป็นสติกเกอร์นะฮะแต่ decal ที่ซื้อเพิ่มมาเนี่ยมันจะเป็น decal น้ำนะแล้วก็ วันนี้ผมก็จะขอรีวิวแผงมันก่อนแล้วกันนะครับในคลิปนี้นะแล้วเดี๋ยวคลิปประกอบก็จะตามมาทีหลังนะครับอ่ะ โอเค มาดูแผงเจ้า ตัว Strike ก่อนเลยนะครับ ก็แผงมันนี่ครับ ผมก็แกะพลาสติกออกหมดแล้วอย่างแรกเลยเรามาดู decal ครับ decal เนี่ยให้มาแค่นี้เองนะ สมัยก่อน decal คงจะให้ไม่เยอะนะครับแล้วก็เป็น decal แบบเขาเรียกอะไรเป็นรูปลอกนะฮะเป็นสติกเกอร์ธรรมดาเลยนะไม่ใช่ decal น้ำไม่ใช่ decal ขูดนะครับตัวนี้ นี่เลยแล้วก็เมื่อกี้ list ที่ผมอ่านไปนะครับไอ้พวก เห็นไหม พวกเหล็กนะครับ เหล็กเนี่ยน่าจะเป็นตรงช่วงต้นขานะฮะเหล็กถ่าน LED สปริง อย่างนี้หมดเลยครบนะครับ ซึ่งมันทำอะไรบ้างต่อยังไงบ้างเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะฮะ แล้วก็แผงมือเรามาดูแผงมือก่อนนะครับ แผงมือ ทำออกมาค่อนข้าง ดีกว่าของ Master Grade ในยี่ห้อ Daban นะฮะผมพูดในยี่ห้อ Daban นะครับไม่ค่อยมีคราบอะไรเท่าไหร่นะทำออกมาค่อนข้างเนียบและที่เห็นอยู่2อันนี้ก็คือ มีดสปาร์ต้าใช่ไหม2อันที่มันมีอยู่พกมาติดกับตัวนะครับแผง แล้วก็แผงเนี่ยมันเหมือนจะเป็นแผง PC นะครับแต่มันไม่ได้เขียนว่า PC นะ ประมาณ3แผงนะครับ ที่เป็นคล้ายๆกับตัวจอยตัวข้อต่อมันทั้งหลายแหล่นะฮะ3แผง แล้วก็ แผงสีแดงนี่ก็จะเป็นเท้าและโล่แน่ๆเลยที่เห็น นี่ สีแดงนี่ก็ถือว่า เป็น ทำออกมาได้ ก็พอประมาณนะครับไม่สวยมากไม่ขี้เหร่มากนะสีแดง และก็สีน้ำเงินเนี่ยกับสีเหลืองมีแผงหนึ่งแบบนี้ นะครับมีแค่นี้นะข้างล่างนี่ก็จะเป็นฟ้าใสๆนะครับนิดเดียว ไม่ทราบว่าตรงไหนบ้างนะครับ จบไปนะฮะแล้วก็แผง อาวุธมันที่ชัดที่เด่นๆก็จะมีนี่ครับ อีดาบมันเนี่ยอีดาบมันเรียกอะไรผมจำชื่อไม่ได้เขาทำเป็นแบบชุบซิงค์มานะครับเงาเงาแวบๆเลย แล้วส่วนด้านบนนี่ก็จะเป็นพวกโชคนะครับ อย่างนี้ทำมาเหมือนของบันไดเปรียบเลย แล้วก็ตรงเนี้ยประมาณ13แผงได้นะครับเป็นโครงในหมดเลยนะครับสี เทาดำ สีเทาดำนะครับ ก็เท่าที่ผมนั่งดูอ่ะแผงมันก็ทำออกมาได้ พอใช้ได้นะฮะ ไม่ถึงกับสวยมากนะครับแผงสีเทาดำนะฮะทีนี้ให้ดูสุดท้ายแล้วกันอันนี้ที่ผมขอติเลยก็คือแผงสี ขาวกับสีเทานะสีเทานะอันเนี้ย มันแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นภาษาสีก็ประมาณแบบว่าขาวจั๊วกับขาวนวลนะฮะจริงๆแล้วมันควรจะออกเทาๆเนาะ สีแผงเนี้ย มันควรจะออกเทาๆนะครับแต่มันทำสีออกมาได้แค่นี้ซึ่งผมบอกเลยว่าพลาสติกตัวเนี้ยสีขาวตัวเนี้ย เขาเรียกอะไรสีเทาตัวเนี้ยทำมาได้ไม่สวยเลยนะครับ เหมือนพลาสติกขันวัดอย่างที่เขาพูดกันเลยนะฮะตัวนี้ นะทั้งสีขาวด้วยนะครับ สีทำออกมาได้ไม่ค่อยสวยอ่ะ น่าจะทำสีให้มันดีกว่านี้ก็เข้าใจนะครับว่ามันเป็นงานเก่านะ งานที่เคยงานที่ออกมานานแล้วนะครับไม่เหมือนงานDABANใหม่ๆที่ พลาสติกดีขึ้นนะในสมัยนี้ครับดีขึ้นแต่ก็ยังสู้บันไดไม่ได้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย เป็นเบ้าตามันนะ ผมสงสัยว่าทำไมมันต้องพ่นสีดำมาด้วยเห็นไหม ต้องประกอบก่อนถึงจะรู้นะครับ ไอ้อันสุดท้ายเบ้าตามัน แผงมันก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ SKYGRASTPER นะครับ เปิดเลย ก็ decal ที่ซื้อมานะครับ decal ที่ซื้อมาเป็นแบบนี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีสติกเกอร์มาให้อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดใครไม่อยากซื้อเพิ่มก็ใช้สติกเกอร์ที่มันมีมาให้ก็ได้นะครับ นี่ผมไม่รู้นะ ถ้าผมรู้ผมก็ไม่ซื้อนะครับ 70 บาทเนี่ย นะฉีกซองเลยดีกว่า เอาละครับ ก็จากที่ตัดถุงมาแล้วเนี่ย มันก็จะมี decal ที่เป็นสติกเกอร์นะครับ แบบนี้นะ 1 อันนะครับ แล้วก็คู่มือในการต่ออันนี้ 1 อัน ต้องบอกว่าสภาพเนี่ยเก่าเก็บนะครับ เก่าเก็บมาก คู่มือก็เก่ากล่องก็ซีดนะ อันนี้น่าจะเก็บมานานนะครับ คู่มือนี้ก็คงจะก๊อปของบันไดมาแบบเปียบๆเลยนะครับ หน้ากลางก็เป็นหน้าสีนะ หน้าสีสวยงามนะครับ คือมันมีบอกตรงนี้ด้วยนะว่ามันมี part อื่นแยกนะครับ ล่าสุดนี่ PG ของ Strike ออกมาที่ว่าเป็น Perfect Strike ใช่ไหม น่าจะมีพวกนี้ครบเนาะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อมาเล่นนะ ยังไม่มีตังค์นะครับตอนนี้ หน้าสุดท้ายก็จะเป็นการติด decal เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้ โอเค ก็ในกล่องนี่อย่างแรกเลยก็จะมีฐานมาให้ ซึ่งตัว Strike ในกล่อง Strike มันไม่มีฐานนะครับ อันนี้เขาก็เลยเอามีฐานมาให้นะ ฐานก็จะแบบเป็นทื่อๆนะฮะ เพราะว่าตัวนี้เป็นงานเก่านะ ยุคนั้นอาจจะแบบดีที่สุดแล้วแหละแบบนี้ ซึ่งในกล่องนี้มันมี Beam Saber มาให้ด้วยนะครับ เพราะว่าในกล่อง Strike Fighter นะไม่มีนะครับตัวนี้ แล้วก็มี PC มาอีกหนึ่งแผงนะครับ แล้วก็จะมีแผงสีขาว2แผง ซึ่งเนื้อพลาสติกก็ไม่ต่างอะไรจากตัว Strike เลยนะครับ เนื้อพลาสติกมัน <laughs> ไม่สวยนะครับ สีออกหม่นๆดำๆด้วย เหมือนเลอะๆเทอะๆมายังไงไม่รู้นะครับ แล้วก็คุณภาพพลาสติกนี่ก็อารมณ์เดียวกับนะ Strike Fighter เลย ก็คือเหมือนไม่สวยอะเนื้อพลาสติกมันเหมือนคันๆไปหน่อยนะครับ แล้วก็มีแผงโครงดำมาเนี่ย ประมาณ5แผงนะครับ5แผงไม่ต้องประมาณหรอก มีโครงดำมา5แผง ก็คือเป็นโครงในมันนะตรงนี้ แล้วก็มีแผงสีเหลืองน้ำเงิน แล้วก็แผงใสมาอีก1แผงนะครับ และสุดท้ายก็เป็นแผงสีแดงนะ แบบนี้นะครับ ก็คือจากที่ผมนั่งดูแล้วเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่า แผงเขามันนะ อย่างที่เขาว่ากันนะครับ ผมก็เข้าใจนะว่าตัวนี้มันผลิตมานานแล้ว สมัยนั้น Daban ก็คงยังแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ คุณภาพเขาก็ยังแบบ ไม่ดีมากนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ว่าดีนะ แต่ก็ดีกว่าปัจจุบันถูกไหมฮะ ถ้าใครที่ต่อโมจีนนี่ก็น่าจะรู้นะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวก็ขอจบไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเริ่มต่อแล้วเดี๋ยวก็จะทำคลิปตามมาทีหลังนะครับ ก็คลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าเป็นตัวแล้วมันจะเป็นยังไง จะได้ไปกี่กะโหลกนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ